ตำนานญี่ปุ่น เทพแฝงในเงา Kage ni Sumu Kami อย่าเดินตามเงาของตัวเองในยามพลบค่ำ เพราะเจ้าจะไม่รู้ว่าเงานั้นเป็นของใครแน่ต้นกำเนิดตำนานเล่าขานมาจากหมู่บ้านห่างไกลในจังหวัดนารา ซึ่งตั้งอยู่กลางหุบเขาลึกที่ไม่ปรากฏบนแผนที่หมู่บ้านนี้มีชื่อว่าคุราโมริ ป่าซ่อนเร้น ที่แห่งนั้นมีข้อห้ามแปลกประหลาดมาตั้งแต่โบราณ ห้ามเดินกลางเงาในยามสนธยาห้ามเงาแตะต้องเงาอื่น และห้ามพูดชื่อของเทพในเงา แม้เพียงกระซิบตำนานกล่าวว่า ในสมัยเฮอันมีนักบวชหนุ่มผู้ฝืนคำสั่งของหมู่บ้านด้วยความสงสัยในธรรมชาติของเงา เขาเชื่อว่าทุกสิ่งที่ดำรงอยู่ต้องมีสัจจะ ไม่เว้นแม้แต่เงา และเมื่อเขาทำพิธีสะกดจิตตนเอง เพื่อเดินผ่านป่าต้องห้ามในยามโพล้เพล้เขาก็ไม่เคยยกลับมาอีกแต่ในวันต่อมาชาวบ้านต่างพบ เงาของเขา ยืนอยู่หน้าศาลเจ้า แต่ไม่มีร่างลักษณะของเทพเงาเทพแฝงในเงาเป็นวิญญาณระดับคามิ แต่เป็นคามิที่ไม่ปรากฏในแสง ไม่มีสารของตัวเอง ไม่มีชื่อที่แท้จริง เป็นเพียงสิ่งที่แฝงตัวอยู่ในเงารอจังหวะให้มนุษย์ทำผิดกฎใครที่เดินในป่าต้องห้าม หลังย่ำค่ำหรือพูดชื่อของเงาจะถูกกลืนเงาของเหยื่อจะเคลื่อนไหวผิดปกติไม่สัมพันธ์กับร่าง เงาจะยืดยาวชี้ไปทางที่ไม่มีแสงเมื่อถึงคืนที่สามเงาจะหายไปจากตัวเหยื่อ และปรากฏร่างเงา ขึ้นแทนตนร่างเงานั้น จะมีดวงตาสีดำสนิท ไม่มีเสียงหัวใจ และไม่พูดเลยสักคำมันจะเดินตามผู้คนและเฝ้าศาลเจ้าว่างเปล่า ที่ไม่เคยมีใครสร้างพิธีล้างเงา มีพิธีลับที่ถูกส่งต่อเฉพาะนักบวชรุ่นสุดท้ายในหมู่บ้านเท่านั้น เรียกว่าคาเกซุโยมิ การอ่านเงา เป็นการใช้ไฟศักดิ์สิทธิ์ จากกระจกศาลเจ้าบนยอดเขาเงียบ เชซุเคอาเมอส่องผ่านเงาของผู้ถูกกลืนเพื่อล่อเทพเงาให้ออกมาปรากฏในโลกจริงแต่ไม่มีใครรู้ว่าเมื่อมันปรากฏ จะยังสามารถส่งมันกลับไปได้หรือไม่คำเตือนสุดท้ายมีตำนานเล่าต่อกันว่า หากคุณเห็นเงาตัวเองเคลื่อนไหวช้ากว่าตัวคุณแม้เพียงชั่วพริบตาจงอย่าหันกลับไปมองและอย่าเรียกชื่อใครทั้งสิ้น เพราะชื่อที่คุณเรียกอาจไม่ใช่คนที่คุณรู้จักอีกต่อไปแล้วกดไลค์ครั้งเดียวอาจช่วยให้เรื่องเล่าต้องห้ามนี้ไม่หายไปจากความทรงจำถ้าคุณฟัง โดยไม่ต้องเห็นคุณคือคนกลุ่มพิเศษ ที่เข้าใจแก่นแท้ของเรื่องเล่ากดติดตามไว้ถ้าคุณเชื่อในพลังของการฟังมากกว่าการเห็น